ฮาลาเกสวัสดีค่ะ คืนนี้นะคะ เราก็จะไปที่บ้านของชาวบ้านนะคะแฮร์รี่ปาแฮร์รี่ปา บ้านหลังนี้นะคะ ที่มืดๆนะ เออ เขาเคยขอไฟกับน้องแดงนะคะ วันนี้เอาไฟมาติดให้
ฮาลาเกนะแม่
ฮาลาเก
ฮาลาเก
ฮาลาเก มามาลอ
ฮะ
มามาลอ
โอ้ยใจอ่ะ
โอ้จะอีอ๋อ ตอนนี้ยายไปแฮทอลอนั่นไม่อุ่นเหรอ
แม่
เนี่ยเคเดี๋ยวปัวพายยี่ลีปตอนนี้แฮวะ อ่ะปก็มือปจะพูดทออะไรนะ ก็มือภาพหรอก็มือภาพหรอ เนปลีดโบว่ะปลี
ปลี
ปลีว่ะ
ปลีโอ
ปลีก็คือเนปลีดโบ ก็คือจะมืดๆแบบนี้นะคะ ไม่มีไฟจริงๆชาวบ้านไม่มีไฟจริงๆแล้วก็อยู่มืดๆอ่าตรงนู้นก็จะมีเทียนขายนะคะตรงนู้นเนาะ มีสองหนุ่มมาด้วยแบบนี้น้องแดงเบาเลยค่ะ นอมิเลียนะ นอมิเลีย ออมิเลีย <laughs> ตัวละสิได้ปะกะ มอตุลุทีดิบะเยอะปะกะไม่ซักกาเออใจ ยังคุยไม่รู้เรื่องนะคะยังเด็กอยู่นะ เด็กๆที่นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะ
สบายเนาะ บ้าละ
ตรงนี้มีตะปูพอดีเลยนะคะเราก็จะวางไว้ให้เขาตรงนี้ก่อนแล้วก็จะปรับเปลี่ยนยังไงก็เอาตามที่เจ้าของบ้านเขาต้องการเลยนะคะ เขาจะย้ายมุมมาทางนี้นะคะน้องแดงคิดว่ามุมนี้ก็น่าจะดีกว่าแล้วก็มีตะปูด้วยนะ ของบ้านนะคะเอคิลอนะนุซูเซีย นออเซียอันออเซียนะเนนมาร์กปะ
เป็นแล้วเลย
<laughs> ใช่ไหม
น้องน้อง
ซัมมาเซียเนี่ย
น้อง
ตาดูนะ เอ๊ะกระปอลี
ตาเบลยาสกิพาโดยาพาตนียตนาพานี่ยาตสกิญา
ปะเตนี่แฮอุนาพายี่มามอเนี่ยคือเดปายี่ลิมอมอเดไปแฮดซีเดปะ
ฮะเสวะ
ไปแฮตื้อเดเปอร์เซ็นต์ดอลลาร์นะล่ะไปแฮตื้อหมูค่อย แฮตื้อไปแฮอุนาล่ะนะเดี๋ยวกระปอลีเนาะ
ตาเบล
ตามลือตามลือ
ลายาสกิ
แม่ตามลือตามลือ ตอนนี้เราก็กำลังมาที่ บ้านหลังนี้นะคะ น้องแดงก็จะมามอบให้ คุณยายบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งเขาเคยขอกับแดงไว้ ฮาลาเก ฮาลาเกมามาหรอ นี่ไม่อูโอ อ๋อ
แกดูว่าตรา
แกตัวโดอลอลีหมอปะคือรอหนาว
ฮะ
อลอลีหมอนี่
ปะให้หนาแล้วเหลียวเลย ตาซอยเลย
ก็เอาไว้มึงบลูทอดอย่างนั้น
อ๋อไม่อ๋อ
แกพออะไรนึกว่าตาขึ้นท่ออะไรเนื้อตาเด็ด
เดี๋ยวไม่มันจะนั้นตาซ้อนเกนมันจะนะห้าอย
อย่าใจรอ
นั่นตาโอลิเนาะยังก็อะไรคือเราปะเลตาตัวดีปะตาเราคิดตาตัวดีอ่ะ
เนี่ยตากันตาโอเหลียวเลย
ฮะตัวอ่ะ
ตาโอบาดเลย
โอเค
นี่มันละแค่
เย่ เย่
ตาตัวยาวไว้คือรา จอให้
อ๋อจะจอที่เราอยากแต่
ra cho hết rồi
แต่คันนี่ย
ừ
อ่ะ
à ra cho cái này là đâu ra tôi chứ bà
เม่เม่
cái này
ไอ้ก็อะไรขึ้น
vô phạt gì vô bà gì
ยี่ก็คือรอไปอ่ะโพดเรื่องงานไม่เอากันนี่บ้านแหลกแล้วแล้วป่ะหรอ
ừ ông được rồi ừ được lấy lấy rồi
หรือเปล่าแล้วหรือเปล่าหรือเปล่า
ừ
แล้วแต่ไม่ยาชู
như vậy như thế là
ใหม่ๆบ้านเหล่านี้เขาไม่ไม่มีเลยนะคะแต่ก็มีคนมาช่วยบ้างเนาะเราก็จะให้บ้านที่เขาไม่มีจริงๆนะคะที่ตะเปลยอากาเจ้าที่เจ๋นะก็ว่า ว่านั่นหูก็ลื่นแสดอะ อ่ะเท่าอ่ะเท่า แต่ขึ้นบ้านหลังนี้นะคะ ชาวบ้านบอกว่าชาวบ้านรอน้องแดงนะคะเมื่อไหร่น้องแดงจะมารอแสงสว่างจากน้องแดงนะ โหตั้งหน้าตั้งตารอกันมากสามแม่ลูก
ตาเคลาว่าจะว่าดูคาเลติจิกะ
เดี๋ยวที่ตาบาแวหมูโตเด้อ อ่ะถ้าจบเหรอ
ถ้าจะไปเลย
ถ้าจบพี่นะ
ยตอรามิให้จอมิโลดีว่ารามิหามัน รามิคลืดีว่า
แต่คือดีบ้าที่ลือเบอร์ให้แต่คือดีบ้า นั่นเต้นเขาไม่อ้ว เอ๊ะตัวน่าเปิด
นี่เล่นกว่าเล่นกว่าเล่นปุระกปกป
คนนี้นะคะเขาบอกว่าเขา ทำกันบ้านอ่านหนังสือไม่เห็นนะคะเมื่อไหร่น้องแดงจะมา น้องแดงบอกว่าน้องแดงจะเอาไฟมาให้ไม่มาสักทีเลยถามแม่ตลอดเลยนะคะ วันนี้เอามาให้แล้วนะ ตอนนี้ไงสระมือให้ช่วยนั่นมันอุลิเนาะนี่เราก็ไม่อ้ว เนี่ยพาลินเตที่บ้านเนาะ
ดับเบิลเตรามิ
เตที่บ้าให้ช่วยนาลีให้ได้เสียบ้าทีลือเบอร์ ทีลือเบอร์สระมือฮีฮากอดอดู ไปให้โอเลยนี่ฮีเยอะให้โอนี่ฮีเสีย เสีย อันนี้แหละนี่เลยซ้ำมือบลาแล้วพอ ติดมุมนี้ให้นะคะ จะได้ส่องมาทั่วบ้านนะ อย่าพลาพี่แม่สาเลย พลาพี่แม่สาเลย เต้นายวิลลี่เนาะเอ๊ะนอทอกวะ นอบา
โอบา
อบา
อืม
อ่ะสลัดที่ สลัดที่สอนหน่อยค่ะเขาบอกว่าเปิดไม่เป็นนะคะ นอทอกวะ บ่า
นี่มัน
ตัวนี้มันเนี่ยเต้นละเต้นรอชามะกะ เต้นรอ ไม่เยอะ
ลูกกากับปกตัว เข้าไปแล้ว
โอเคดีเนาะ ไม่รู้ว่าผิดพลาดอะไรนะคะเดี๋ยวน้องวิทย์ดูให้นะเปิดแล้วก็ไม่ติดนะแต่ว่าเราเช็คทุกดวงแล้วค่ะทุกคนค่ะเช็คแล้วนะโอ้โหน้องแบบตั้งหน้าตั้งตารอไฟมาก เอ๊ะกูดอ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวนี่
จะเราลงมาเยอะ
อาตากันไหม
มันจะเราจะเราก็มากอะ
aku lagi kemana?
มาเราจะเราก็มากอะแต่ น่าอ๋อ <laughs> บ้าเกท่าตามมาโลละซอเนาะ อันนี้ข้อมูลนอนจี้กว่าที่เนี่ยน้ำมากว่า ลองใหม่เออนั่นไงได้แล้วนะคะได้ไฟล์แล้วไม่อือโอลี่
ตาคือพาโรจี
สักคือพันตัวเนาะ
มี
ตอนนี้ตะโก้มา
เราไม่มีให้มาจ้าอุตคิดละ
โอตะคิดละ
ที่ดาบะ
แต่ที่ดาบานเนาะ นั่นก็เนี่ยพาลีเนาะนี่แหละแค่กว่านั้นลีที่แอนแหละแค่กว่านั้นลีที่แอน
ว่าแล้วเนี่ย
แหละแค่ลี ลองดูนะคะว่าน้องจะอ่านหนังสือเห็นไหม เนี่ยพาลีเทีย
มาดูพอด
นึกว่าทีเนาะนึกพามานึกพากว่าแอะ
พาดิ
ตาอคิตาคาอีคีตาตชิตานาเอหตินิตากลอตกาเอหติกบาสิบะชตขีตานิตกบะชาเอชทาเอติทกาลอกกาเอเอติกอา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 บาสิบะชทตกอาอาบะ
พาดอกดอก อ่ะรามุตวะรามุตวะเลยรามุต
อากลอ
อ่านหนังสือคล่องมาก
วาเอเว
มาเอาไว้อาแกอย่าพูดไม่ปะ
อ่ะ อ๋อพอมือป้าอ๋อให้ทอเรานั่นไม่อู
เมเมตับเลยครับ
เมตามลือตามลือ เมอุกบอลี่พอมือพาลิบาลีเนาะพาลิเซราเดี๋ยวนี้ไปนี่เหรอ
เมเม ตาร์กายเนี่ยอันนี้ชีเลย
เออ อันนี้จะชี้อะไรชี้กันแง่เหรอ
เม
อ๋อมีไม่ไรเยอะ
เรากันมาเลยบล็อก
เอาว่าหากินว่าได้ละที
นี่พอไปกันอะไรแค่เลย
ไม่ใช่หรอ
โพสเตอร์อะ
อ๋อโปสเตอร์กะ
ว่ากับผมมือเลยล่ะ
อ๋อพ่อมือแลนๆเนาะ มาเลยป้านี่แฮกเปอร์นี่แฮกกว่าแกนี่ไม่อูอีแฮกเปอร์
คือหาเราหรือไม่หา
ไม่อูโอลีอีกอันนี้ไปนี่เหรอ
ตาไงเนี่ย
เออ
ตาไงเอาว่าเนี่ยขอนี่แหละ
คนนี้แหละเนาะ อ่ะ พาลิเซราเด้อ
เม
อันนั้นอบแล้วปลาอะไรแฮ
ยาเนี่ย
เออนี่นึกสวอปเลย
โอเลฟเกยาเนี่ยโอ้เฮ
แล้วสเกยเนาะสเกยก็กะเดล อ่ะปะก็แล้วเลยฮีแล้วชอบเถอะเนาะ
เมเมรามุดับเล
แลดอนเนาะแลดอนเนาะ
ดับเบิลพาโดจี
เมเมดับเล
ตามลือตามลือตามลือ
เปเปรามุนีปะได
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ดับเบิลจะจอเทียนจะจอบัตตี้
นะ
ดับเลเนาะ
ตามลือจะจ้าเจ
โอเคโอเคจะได้ยมอยาสุกิเกนะรามุเนาะ
นี่สุด
เออเออโอเคโอเคอีกค่ะ ฮาลาเก
မေရလို့
มามันลอ
မာတာနော်မြူ
เนี่ยแฮโอซอ
မေ
อีจะที่นาเดอลาบุคุย
မေ
อ๋อนี่ไม่อูตัวที่บ้านเนาะ เห็นภาพเป็นในได้แต่คนดอนเนี่ยคือวางแจงขายข้างบนนะคะ อันนี้เด้อเปิดก็ทอรอนะตับเลยเนาะ
မေမေ
อ่ะเลย ติดไว้ตรงนี้นะคะสองหนุ่มช่วยกันอีกตามเคยค่ะ ถ้าตรงนี้ก็ จะส่องเห็นทั้งหมดของบ้านเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือมืดมาก ชาวบ้านที่เขาไม่มีไฟก็ไม่มีจริงๆค่ะทุกคนค่ะ เขาใช้เทียนไขเนี่ยค่ะ ส่องส่องไฟให้แสงสว่างคนในครอบครัวนะคะไว้ด้านบนเนาะ หนึ่งเล่มเท่านั้นนะ ต้องใช้เทียนไขอย่างประหยัดด้วย มันแหลกเกี้ยว นั่นไม่อุก็โอลิเนาะ <laughs> ละเอละกุ้ย
เนวลี
<laughs> ยืนรีโมทเลยค่ะ นออทอเสีย
โอลาเซีย
นี่เอาตัว
อ่าสอนหน่อยค่ะ สอนหน่อยนะ คือใช้ไม่เป็นจริงๆ
ว่าไป
ไม่เคยมีจริงๆนะคะเน่ก็ปอลี
มีมีเมื่อก็บอดี
ก็ปอลี
ไปอ่ะ
สักคืออ่ะ
ตาเขือผู้มือตาคือ
สักคือเนาะ
แต่คือ แต่คือ
ก็ปอลีลือพอลือลีย้อแจเนาะ
มี แต่คือ มีมี
เอ๊ะไปเยอะ
ไป
โอเค
เอ้นี่ เอ๊ะเอ๊ะผมได้
โอเค
ก็มาไว้
<laughs> ก็มา นั้นก็มาได้ค่ะ แกกินตั้งละกวยแล้วนะคะเนี่ยกลายเป็นของเล่นของน้องนะคะ เออไม่ได้เอาของเล่นอะไรมาให้เด็กเลยนะ อ๋อเหรออ่ะ
เออผมได้มียามา
โอเคไปกันแล้วแล้วเด้อก็คือเผลอได้เนาะ
มี W
เกได้เนาะ
มีมีมี W จีนะ
ไม่ตับเลยตับเลย
มี W ไปดู
ฮะ
จอฮาเลย
ฮาลาเก
เฮ้ยจ้า
ฮาลาเก ไม่อูโตอ๋อ
没有我把这地方的面，
มาดามีเนาะ โอเคไปกันเต้นนะตับเลยเนาะ
พอแล้วเนี่ยเออ
พอแล้วมันนะ
อืมทอดทอด
นี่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 
มาติดให้บ้านหลังนี้ก็คือเขาก็ไม่มีไฟเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ เด็กน้อยเห็นไฟแล้วก็รีบวิ่งมาเลยนะ นี่เฮ้เฮ้เฮ้ไอ้ตั้มโอเคซะ แต่วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะทุกคนค่ะร้อนอบอ้าวจริงๆ อยู่บ้านนี่คืออากาศเย็นมากเลยนะ แต่มาที่นี่วันนี้นี่คือร้อนอบอ้าวมาก เดี๋ยวจะกลับไปอาบน้ำอีกรอบไหมจอสวะ หรือว่าไม่อาบแล้ว
ไม่เอาครับ
ไม่อาบแล้วค่ะ เพราะว่าอาบแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้คือเหงื่อเต็ม แต่ว่าไม่อาบละไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าน้องเดย์ยังไม่ได้อาบนะ
ปลาเราปลาไม่ได้ปลานะ
อ่ะพานี่ไปเนี่ยไป อ่ะตรงนั้นเลยนะคะ เขาบอกตรงนั้นนะคะ มืดหน่อยนะคะทุกคนค่ะ
เลยบักเลยบักเลย นี่นี่ โอเคนะ
<laughs>
กูแจ้งก่อน
ปะกุกว่าดอตาเนี่ยชอบงานดินเล่เนาะ บาซากวาเด้อ ติดไว้มุมนี้นะคะ
ไม่ไปเลย
อ่า ช่วยกันมัด เวลา
นี่
อ่ะนี่คือเรารีโมทไหม
เนี่ยต้องขอ
อ่ะ เอารีโมทให้นะนออเซีย
ถ้าพอพอรัสเซีย
ตะรุเนี่ย
นี่
อ่ะสอนก่อนนะคะ นออเท่ากว่า
ชอบป่ะ
นออเท่ากว่า เน่ก็ปอลี
พอดีเลย
เฮ้ยกิ๊กเออตากุปอเด้อ
ชอบปีเลยตัวเลย
ตากุปอไงมะ
ปีนี้ออฟเลย
อ๋อ เขาถามว่าปิดตัวไหนนะคะ
ปีเศร้าอะไร
อันนั้นเนี่ยปิกวะ
อ่า
นาละเกนะกิ๊กนะ ไม่โอลีนะ
อืม
ปกติแล้วฮีแล้วชอบเผลอด้านเนาะ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าของบ้านก็จะวางแผงเองนะเดี๋ยวเราจะไปบ้านหลังสุดท้ายกันเลยนะคะเกชนอ
เออได้เลย
ดับลือดับลือบาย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 เสีย
นี่ไม่ไปดิ
บายบาย <laughs> เอ้ยบายตะกุปอลิกุปอเกลือละ
ไม่อะไรกัน อืม ปล่อยไม่ไปดิ
ไม่เคยเห็นแสงสว่างแบบนี้แน่ๆเลยนะคะเกลอ เออนี่มันอุกปอกินี่จ้ะเหรอเนอะเนอะมาชวัดที่เนาะ อาแกมันอุปลืมเนี่ย ก็คือไฟมันจะไม่ค่อยสว่างชาวบ้านงงค่ะว่าแดงมาเนาะ ไม่อุกปอได้เลยเลยเหรอ อ่ะ
มูไหม
เอออาแกมันอุปลืมมาชวาที่อ๋อวิดอนมาชอตแลใจมาพาลิปะนึกว่ามันต้องมาพาบูไม่อุบะเนาะ ไม่อุปลืมท่อไปเอาแวมาซาแต่นี่แต่ป้อชีเลยมาเนาะ
เออโอเค
อะปอเซลบันนี่
อ่ะปอเซ่
เออเนี่ยนะเพื่อนแต่บอที่
อ๋อเตเวดีมาชอบว่าเอ่อแค่มูเป็นเหลือนี่มั้ยนพอมีเราว่าคืนนะ
อืม
คือเราว่าไม่บานในคเราว่าอากาศอากาศเบอร์สาราพลาดดีแล้วนะ
เออเออ
อืม
เนื้อบ้าชอยชอยอย่างนี้
อืม
เออบ้าชอตแลเจ๊
มากระซอยอย่างนี้นะ
เออพาพากันรีบปะ อีอีอีอันมีอุตดีบ้านเนาะ
อืม
อากาเจ้าวะ
เจ้าเจ้าไว้เจ้านี่ไป
เนี่ยเจ้ามือพม
เอานี่ไปละ
อืม
โอ้ล่ะก็แฮลี่ก็แฮลี่
เยอะอะ
แยกอ่ะนี่มีอุโตบ้านเนาะ
เดี๋ยวมูโด
โอเคทอฮีปกติแล้วนะ คือหลังสุดท้ายแล้วนะคะน้องแดงได้มาแค่ห้าดวงนะคะรอบนี้
แต่ถ้าได้ถ้าเจียเดี๋ยวนะ ทำมาให้ก็รวยวันนั้นไป
บ้านหลังเล็กๆเองนะ
พอไปเจ๊ ตาหอมมันเว้ย
น่ารัก
เนี่ยให้โอพี่พายยีแหละ
เดี๋ยวให้อุแพ้มาก็ตาหยก
อ๋อตายอคาเนี่ยเหรออ๋อพี่ตาโกคาเนี่ยมอเนาะ
นี่ไง เออ เออแพ้ตากูพาหรอ
มุกหมดเลย
เก๊ๆก็เนี่ยไม่อูลี่เนาะ
อืม
ตาคือ
ตาคือเวเด
ตาคือไปเนาะ
อืมตาคือเวดาเป็นไม่อูเดพลิกเลยเด
<laughs> ตะที่แกลเด็กก็ที่มาตานี่เนาะ
มาจะไม่พลิกเลยเดี๋ยวเขยยืน
เออ
อาจารย์มาบุเลยเตะเถอะได้บุว่าที่อ่ะ แต่มือคุยทอเราไปก็ดู
บัก
งูปลุท
နဘဘိုလတဲ့တဲ့မ
รีโมทพอรีโมท
เริ่มไม่ได้แล้ว
อ่าโอเคกลับมากันเนี่ยกลับมากันมากันมาเสีย
มา
มาจะลอย
ไอ้
มาจัดเหรอ
ชอบปอระตัวไม่ปีละปีละตัว
อ่า
ไม่ชอบปอระวะตัว
อ่าสอง ไอ้น่าชอบวะน่าชอบวะ เย
เอ้อ
กระปอลี
สำหรับปีละ
อินโพเนาะ
เออ เออ
เอ้ยล็อกผิดเหรอ
ชอบปอระ
อ่าชักกระปอลองเปิดปิดดูนะคะเน่มืออูลิเนาะ
อืม
สักคือ พอมือดูตั้งเกเด้อ พอมือดูตั้งเกมาเด้อ ปกเกดอเนาะ
เออเออตับเลยล่ะ
ตามเลย ตามเลยก็งานได้เนาะ ตามเลย
ตับเลยล่ะ
นี่ ติดไฟเสร็จแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณน้องวิทย์กับน้องวุฒิมากเลยที่มาช่วยมอบไฟให้กับชาวบ้านเนาะดีใจไหมที่เรามีโอกาสได้กลับมาช่วยชาวบ้านที่นี่
ดีใจครับ
ดีใจครับดีใจมาก
ดีใจเนาะ เขาน่าสงสารเนาะไม่มีไฟ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราอยู่ที่นู่นสบายเนาะมีไฟมีพัดลม
มีพัดลมมี
ใช่ครับ
มีน้ำเย็นไฟไฟมี
ไวไฟ
มีหมดครับ
<laughs> ที่นี่ไม่มีเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้เราได้กลับบ้าน ดีใจเนาะที่ได้กลับมาที่ รัฐกะเหรี่ยงอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมดีใจครับ
ดีใจนะ
ครับ
ได้ข่าวว่ากลับมารอบนี้เนี่ย เราเอาเงินกลับไปฝากพ่อแม่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือเงินที่น้องๆได้มาน้องไม่ใช้เลย น้องไม่ใช้เลยคือเก็บกลับไปให้พ่อกับแม่ แต่ว่าตัวเองก็เก็บไว้อีกส่วนหนึ่งน้องน้องน้องวิทย์เอากลับไปให้พ่อแม่เท่าไหร่
จีพาครับ
เจ็ดพัน
ใช่ครับ
น้องวุฒิล่ะ
เอ่อ จีพาจีพาห้าร้อยครับ
เจ็ดพันห้าร้อย
ครับผม
อ๋อเก็บตังค์ได้เยอะเลยแต่ว่าเราก็ยังเหลืออีกส่วนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
จากนี้ไปเราตั้งใจจะเก็บเงินเพราะว่าเราอยากได้อะไรนะ
ได้มอเตอร์ไซค์ครับ
อยากได้มอเตอร์ไซค์ น้องน้องวิทย์ก็อยากได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
อ่าจบป หกได้แน่นอนถ้าเราตั้งใจเก็บเงินแบบนี้นะ
ครับ
น้องไม่ใช้ตังค์เลยค่ะที่เฮียหมูให้มาเนี่ยน้องก็ไม่ใช้เลยนะ โอเคขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้และเราจะมีโอกาสทำภารกิจดีๆด้วยกันต่อไปนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้นะคะโซลาร์เซลล์ที่ไปติดตั้งให้ชาวบ้านเป็นงบประมาณจากพี่ชินะคะซึ่งเป็นรุ่นพี่กะเหรี่ยงของน้องแดงนะคะเราเรียนด้วยกันนะคะแล้วก็พี่เขาก็มอบเงินให้น้องแดงมาช่วยชาวบ้านที่นี่จริงๆเจ้าตัวก็อยากจะมาด้วยค่ะแต่ด้วยสถานการณ์ที่เชียงใหม่นะตอนนี้เนาะเขาก็ต้องอยู่เคลียร์ทางนู้นก่อนก็เลยให้น้องแดงมาทำภารกิจแทนวันนี้มอบให้ชาวบ้านห้าหลังนะคะซึ่งน้องแดงได้คุยรายละเอียดกับพี่ชิแล้วนะคะให้ชาวบ้านเรียบร้อยขอบคุณพี่ชินะคะที่มอบแสงสว่างให้กับชาวบ้านหวังว่าเราจะได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ชิอีกนะคะวันนี้ดีใจค่ะที่ได้กลับมาเยือนรัฐกะเหรี่ยงอีกครั้งน้องแดงตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่งนะคะขับรถมายาวๆจนมาถึงที่นี่ก็ค่ำเลยนะคะมาถึงก็รีบไปติดไฟให้ชาวบ้านเพราะว่ารู้ค่ะว่าชาวบ้านเขารอแสงสว่างจากน้องแดงรอแสงสว่างจาก เอฟ ซี ของน้องแดงนะคะแล้วน้องแดงก็ติดให้เรียบร้อยละรอบนี้ได้มาห้าตัวก็มอบให้ได้ห้าหลังคานะคะเชื่อค่ะว่า เอฟ ซี เองก็จะมีความสุขแล้วก็ดีใจค่ะที่ได้เป็น เป็นสะพานบุญนะคะ ไปมอบของให้กับชาวบ้านนะคะ น้องแดงก็เหนื่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้ขับรถมายาวมากเลยนะคะ ก็ต้องขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ ยังไงเจอกันที่รัฐกะเหรี่ยงไปเจอกับลีโอนะคะ สวัสดีที่รัฐกะเหรี่ยงอีกครั้งหนึ่ง คืนนี้ต้องขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ นอนหลับฝันดี สวัสดีค่ะ